สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้มายพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดเช้าค่ะ ซึ่งจะมีทุกวันศุกร์ ตั้งใจว่าจะมาซื้อปลาไปฝากน้องๆ 20 ชีวิตนะคะ นึ่งปลาคลุกข้าว ช่วงนี้มีลมฝนมีพายุค่ะ ปลาก็จะมีราคาสูงนะคะ ตลาดตอนเช้าของที่นี่ แม้ที่นี่นะคะจะไม่มีโควิดนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่ห่างไกลค่ะ ในตำบลตลิ่งชันนะคะ แต่ว่าที่ตลาดนี้เท่าที่เห็นคือทุกๆคนค่ะ ร่วมแรงร่วมใจสวมแมสทุกคนเลยนะคะ คือจริงๆแล้ว กฎของชุมชนนี่ก็จะเคร่งครัดมากค่ะ เขาจะมีความรับผิดชอบนะคะ ถ้าใครที่ ไม่ใส่แมสเขาก็จะต้องเตือนกัน แล้วก็ไม่ให้เข้าตลาดเลยนะคะ แม้จะเป็นตลาดบ้านๆนะคะ แต่ว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ เจอของโปรดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามกัน สับปะรดขายยังไงคะ
ไอ้นี่10 บาทจ้าไอ้นี่3 หน่วย20 10 บาท13 2 หน่วย25ซึ่งนี่5 บาท
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้2ลูก25 บาท ลูกใหญ่มาก เราลูก3ลูก20นี่เนี่ยเหรอ3ลูก20เนี่ยค่ะ3ลูก20อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
5 บาทจ้า
อันนี้ลูกละ5 บาท
มันเป็นถุงงั้นถุงละ20
ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ลูกละ5 บาท ตลาดนัดบ้านนอกก็จะของไม่แพงค่ะ
แต่ละนัดบ้านของเองของเองสวนเอง
ตลาดนัดบ้านๆเอานี้ค่ะสัก3ลูก
สวนเองปลูกเอง
แต่ว่าก็หวานเนาะ
จ้าหวานค่ะหวานหวานกรอบเลยตัดตอนเย็นนี่ ตัดตอนเย็นมาขายตอนเช้า
ค่ะ อันนี้หัวท้ายเอาไปหมดเลยเนาะ
จ้าใส่ไปหมดเลยใช่ไหม
ไม่ออกไปหมด <laughs>
เอาออกหมดเลย
สับปะรดลูกใหญ่มาก แต่อันนี้คือไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ
อีกลูกนึงค่ะอีกลูกนึง3 ลูก ก็ม่วงมึงเกียรติ
อันนี้ไม่รู้ว่าลูกอะไร อันนี้เรียกว่าลูกอะไรคะ
ต้มงวง
ส้มงวง
แบบไหนหนอแบบไหน5 บาท7 บาท10 บาท13 บาท
ไม่รู้ว่าภาคกลางมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าภาคใต้ ส้มงวง จะมี ผักบ้านๆผลไม้บ้านๆ วันนี้เราได้สับปะรดได้ของหนัก ค่ะ
ว้าว
ขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อากาศดีค่ะ สังเกตคือทุกคนก็จะ ป้องกันตัวเองโดยการสวมแมส ทุกคนเลยนะคะ
มีผักสดๆด้วย น่ากินมากเลยนะคะ ปกติมายจะเป็นคนที่ชอบกินผักมากเลยค่ะ วันนี้ได้สับปะรดขนมจีนน้ำยา และก็ได้ปลาสดค่ะ ว่าจะไปนึ่งปลา แล้วก็
มีผัก
คลุกข้าวให้เด็กๆกินด้วยนะคะ
มี เม็ด
กลับบ้านกันค่ะเด็กๆคงคอยแล้ว
พริกไทยอ่อนด้วย
ป่านนี้หิวแย่เลย เป็นไปตามที่คาดค่ะ หิวนะคะ รู้ว่าคุณแม่มีปลามาฝาก นั่งคอย วันนี้ต้องได้กินของอร่อยแน่ๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งกับเสื่อปูรองนั่งสวยๆจากคุณเอกสิทธิ์ด้วยนะคะ
ไหนมีเสียงใครบ้างเนี่ย ฮะ วันนี้มีอาหาร มีปลาทูนึ่งปลาทู <laughs> โดนชิงไปแล้วคนหนึ่ง หิวมาก นี่เป็น เก็บอาการไม่อยู่ถ้า ได้กินปลาทู เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะมันยังร้อนอยู่ลูก จะมีแค่คุณแม่นับทองนะคะ เราจะไม่กวนคุณแม่นับทองจะไม่กวนจะคอย แล้วก็คุณใหญ่ก็น่ารักมาก เป็นแมวตัวผู้ที่เรียบร้อยสุดๆ ได้แล้วค่ะได้แล้วเนี่ยนี่ ต้องทำให้เย็นก่อน อันนี้แก้มปลาทิ้งทิ้งก็ได้ทิ้งไปเลย <laughs> ใจเย็นนะลูก ได้แล้วได้แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต้องแบ่งอย่างนี้ถ้าไปแบ่งข้างล่างอ่ะ <coughs> แย่เลย ถาดนี้เราต้องกระจาย กระจายอย่างนี้ เราข้างๆอย่างนี้ อ่ะไปเลย มาเร็วกินข้าวได้แล้วลูกว้า เอาอายเสียงใครวะนั่นน่ะ มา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 ได้แล้วค่ะ นั่นแหละ นี่คือกิจกรรมการให้อาหาร
ดูนี่ ดูนี่
ของบ้านแมว มีแต่คุณนับทองคนเดียวเลยนะคะคุณนับทอง
นี่คือคุณใหญ่เขา
คุณแม่นับทองนี่น่ารักมากนั่งเฝ้า
นี่นี่นี่
เก่ง
เคยเกริ่นกันไปว่า มีโอกาสจะมาพูดคุยถึงเรื่องคุณแม่นับทองกันนะคะ เนื่องจากเป็นเดือนของวันแม่ค่ะ ก็ได้โอกาสที่จะมานำเรื่องราวของนับทองให้ คุณผู้ชมและก็ FC ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า น่าทึ่งแล้วก็มหัศจรรย์มากนะคะสำหรับความเป็นแม่นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคุณนับทองเสียสละให้กับลูกๆนะคะ แม้ตัวเองจะหิวแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะนั่งคอยค่ะ จนกว่าลูกๆจะกินจนอิ่ม ตัวเองถึงจะกินทีหลังนะคะ และถ้าได้ปลามานะคะ ตัวเองกินไปประมาณตัวหนึ่งเนี่ย ถ้ามีหลายตัวที่เหลือในจานก็จะเรียกลูกๆนะคะ ให้มากินนะคะ ก็ส่งเสียงเรียกนั่นเองค่ะ ถ้าในบ้านมีลูกแมวทารกอื่นๆนะคะ นับทองก็จะให้ดูดนมของนับทองได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกของใคร คุณแม่นับทองเป็นแมวผสม แมวบ้านและก็วิเชียรมาศนะคะ ก็จะเป็นพันทางค่ะ มีความเป็นผู้นำและก็จ่าฝูงสูงมากเลยนะคะสำหรับนับทอง นอกจากจะเสียสละแล้วนะคะ คุณแม่นับทองก็ยังคอยปกป้องลูกๆ จากแมวตัวผู้ตัวอื่นที่เข้ามาค่ะ
กิน
โอบอ้อมอารีกับลูกๆ และพวกพ้องค่ะ แต่ว่าดุร้ายมากถ้าเป็นแมวจากถิ่นอื่นเข้ามาในบ้านนะคะ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์นะคะ ก็ มีความรักที่ยิ่งใหญ่และเสียสละเสมอค่ะ หวังว่าคงไม่นำเสนอเรื่องราวความรักของแม่กับลูกช้าไปนะคะ ยังอยู่กับเดือนของวันแม่ ขอให้คุณแม่ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง คุณแม่ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้ก็ขอให้หายโดยเร็ววันนะคะ ส่งความรักไปถึงคุณลูกๆด้วย ขอให้ดูแลคุณแม่ข้างกายของคุณให้ดีนะคะ ขอบคุณ FC ใจดีและผู้รับชมทุกท่าน กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้แมวจรนอนกระบี่ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ